นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ กรรมใดๆ ก็ขออโหสิกรรมให้กันและกัน ด้วยอานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ กรรมใดๆ ก็ขออโหสิกรรมให้กันและกัน ด้วยอานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ กรรมใดๆ ก็ขออโหสิกรรมให้กันและกัน ด้วยอานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ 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 กรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกัน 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธ